ยญ1 บาทตราแผ่นดิน เหรียญ1 บาทตราแผ่นดิน 2500 2500นะคะ รับซื้อ15 บาท 2505รับซื้อเหรียญละ3 บาท อันนี้ก็2505อันนั้นเมื่อกี้มัน40 เหรียญแล้วนี่ก็เกิน โอ้ ก็มีค่ะนะคะ สวยบ้างไม่สวยบ้างเป็นปกติ2505มาหลายร้อยเลยค่ะ100 200อันนี้1 บาท เรือหงส์5 บาทเรือหงส์200 300อันนี้ไม่รู้ไม่เขียนจำนวน400 500น่าจะประมาณ500 เหรียญได้อยู่ อ๋ออันนี้ป้านายังไม่ได้รวมอันนี้อีก50 เหรียญ อุ้ยน่าจะ600 เหรียญโดยประมาณ1 บาทตราแผ่นดิน2505ต่อไปก็จะเป็นเหรียญโอ้เก็บไปนี่ก่อนเนาะหนัก ในพูดถึงตาแผ่นดินก็ตาแผ่นดินต่อเนาะ ตาแผ่นดินต่อ มาตาแผ่นดินอึ๊บ โอ้ เขาเขียนมาเลยค่ะ305 เหรียญ เหรียญ50 สตางค์นะคะเหรียญ50 สตางค์ตราแผ่นดิน2500 305 เหรียญดูเหรียญกันดีกว่า โอ้ใช้ได้เลยค่ะใช้ได้ เนี่ยค่ะ1 บาทตราแผ่นดิน2500เหรียญ1 บาทเหรียญตราแผ่นดินพ.ศ. 2500ก็จะมีชนิดราคา5 สตางค์10 สตางค์25 สตางค์50 สตางค์และ1 บาทค่ะรับซื้อทุกเหรียญค่ะ5 ตังค์10 ตังค์25 ตังค์50 ตังค์รับซื้อ1 บาทเหรียญ1 บาทรับซื้อเหรียญละ15 บาท25 สตางค์ อ๋อเขาปนค่ะทุกคนนี่ไงมี10 สตางค์มาด้วย5 ตังค์10 ตังค์ก็มีค่ะทุกคน โอ้เดี๋ยวป้านาต้องแยกแล้วอ๋อ207 เหรียญ207 เหรียญรวมกันอันนี้ก็เป็น500 กว่าอู้ เยอะเยอะอ่ะเดี๋ยวอันนี้ นี่ป้านาแยกมาให้ดู10 สตางค์ นึกว่าจะมีเสียง ผิดปกติอ๋อก็ปกติค่ะเห็นเขาแม็กมาอย่างดี เห็นเขา ใส่เมาส์มานึกว่าจะได้เหรียญแปลก ไม่ได้แปลกนะคะปกติ รับซื้อเหรียญละ1 บาทค่ะ25 ตังค์ตราแผ่นดินปี 2500อันนี้จะเป็นอลูมิเนียมบรอนซ์นะคะเขา บางคนเขาเอาไปใช้ทำเครื่องประดับทำแหวนทำสร้อยทำอะไรเงี้ยได้อยู่เขามีส่วนผสมของเขาเป็นทองเหลืองอะค่ะเขาเป็นทองเหลือง เมื่อก่อนเลยสมัยก่อนเขาใช้ ปี 2493 เนาะแต่ตอนหลังก็ใช้อันนี้แหละค่ะเพราะ2493ไม่มีหาไม่ได้แล้ว